รีวิวเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมหน้าอก
ไซส์เท่าไหร่ ควรจะทำก่อนหรือหลังมีน้องคะ ต้องเปลี่ยนซิลิโคนไหมคะ มีวันหมดอายุไหมคะ ถ้ามันรั่วถ้ามันไหลต้องทำยังไงคะ ใช้ซิลิโคนยี่ห้ออะไรคะ
ฉันเป็นคนแรก ๆ ที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ซิลิโคน mentor
ข้อดีของมันเนี่ยคือตัวเจลที่มันมีปริมาณแค่น้อยมันจะดูนิ่มนิ่มมาก แต่โดยรวมแผลเฉลี่ยก็ต่ำกว่าสองเซนครึ่ง
มีปัญหาอะไรไหมคะ หลังจากที่เราคลอดน้องออกมาแล้ว สมัยนี้เนี่ยเขานิยมทำหน้าอกแบบประมาณไหนกันบ้าง
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พราวด้วยนะคะ ฮัลโหล สวัสดีจ้า พี่พี่แม่แม่เจอกับพราวนะคะ ในช่อง prawfar_kk ทุกคนตอนนี้ก็คือใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ ยังไม่ถึง สองแสน sub เลย ยังไงก่อนดูคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็ติดตามพราวทุกช่องทางให้หน่อยนะคะ มาเป็นแฟนตัวยงของพราวกันเยอะๆนะ แล้วก็วันนี้นะคะเพื่อเป็นการส่งสาระความมีประโยชน์ให้กับพี่ๆแม่ๆที่ติดตามช่องของพราวมายาวนานนะคะ ขอร้องกันมาเยอะมากว่าให้พราวทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมหน้าอกหน่อย สไตล์สวยไปวันๆแบบพราวก็จะต้องหาทำเนาะเอาจริงๆพราวก็ตอบเองไม่ได้ว่าแม่ๆควรจะทำไซส์เท่าไหร่ถึงจะพอเหมาะพอดีกับสรีระมันขึ้นอยู่กับความชอบ ความพึงพอใจส่วนบุคคลเลยจริงๆ แผลตรงไหนที่สามารถทำได้นะคะ แล้วก็ อุ้ยคำถามเยอะมาก ควรจะทำก่อนหรือหลังมีน้องคะ ต้องเปลี่ยนซิลิโคนไหมคะ มีวันหมดอายุไหมคะ ถ้ามันรั่วถ้ามันไหลต้องทำยังไงคะ ใช้ซิลิโคนยี่ห้ออะไรคะ อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นคำถามที่ถามพามาแทบจะทุกช่องทาง แล้วก็ยังไม่มีโอกาสมานั่งบอกนั่งพูดคุย และช่วงนี้ค่ะ ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี เพราะว่ามันใกล้ปีใหม่แล้ว อย่าลืมหาของขวัญให้ตัวเองนะคะ นี่คือการช้อปปิ้งซิลิโคน <laughs> พาจะพาไปพบกับคุณหมอค่ะ เพราะว่าต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเนาะทางเฉพาะทางของเขาเป็นคนแนะนำเพราะว่าพาวก็ไม่ได้เป็นหมอไงพาวก็ไม่มีทางรู้ได้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรเหมาะอะไรไม่เหมาะ เจ็บไหมหรือไม่เจ็บมีนวัตกรรมใหม่ๆอะไรมาอัปเดตหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปดูในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมห้าม skip เด็ดขาดแล้วก็กด subscribe ให้พาวกันเยอะๆพาวก็เดี๋ยวไปแต่งตัวแล้วก็ไปพบกับคุณหมอนะ วันนี้เราจะไปเดินเล่นสไตล์เด็กสยาม ใช้ชื่อคลิปว่าอะไรดีพราวฟ้าแขวนเต้าไหม อาจจะเป็นการอัพไซส์ให้ใหญ่ขึ้นเพราะว่าเขาเหมือนตอนนี้เป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันก็พอดีแล้วพาวก็บางทีก็สับสนกับตัวเองว่าบางทีก็อยากให้มันใหญ่ๆบางทีมันเอออันนี้ก็พอดีแล้วไม่อยากเจ็บตัวอีกอะไรเงี้ยแล้วทำมานานแล้วด้วยไงประเด็นทำมาเป็นเจ็ดปีอ่ะมันต้องเปลี่ยนไหมมันมีวันหมดอายุหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราต้องไปถามคุณหมอกันจริงๆจังๆนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากรู้รายละเอียดแบบลึกๆนะเป็นคำถามที่แทนทุกคนแล้วเดี๋ยวพาว list ไว้ประมาณล้านแปดข้อนะคะเราจะมีคำตอบให้ในคลิปนี้ไปดูกันเลยค่ะ เราเราอยู่กับคุณหมอนะคะ เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางด้านหน้าอกโดยเฉพาะเลยทุกคน คือคุณหมอมุนเนี่ยพาต้องบอกก่อนเลยว่าพาแอบเห็นแผลคนไข้แล้ว ซึ่งแบบเล็กแบบไม่น่าเชื่อว่าจะสามารถทำหน้าอกแล้วแผลเล็กขนาดนี้แล้วสวยมากนะคะ เพราะว่าคุณหมอแบบเชี่ยวชาญจริงๆพาต้องบอกว่ายกให้เป็นคุณหมออันดับต้นๆของประเทศไทยเลย แล้วตอนนี้พาตื่นเต้นมากที่จะได้มาสัมภาษณ์นะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ มีคำถามจากทางบ้านเยอะมาก ซึ่งอยากจะเป็นตัวแทนให้กับผู้หญิงยุคนี้ที่เขาอยากเริ่มต้นทำหน้าอกค่ะ คำถามแรกเลยอะคุณหมอ อันนี้ส่วนตัวเลยพาวเนี่ยอยากจะอัพไซส์ตอนนี้คือทำมาแล้วพาวรู้สึกว่าโอเค มันก็ธรรมชาติแหละ แต่พอดีแบบสามีอะชอบผู้หญิงแบบมีหน้าอกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่ามีโอกาสทำในอนาคตเนี่ย มันจะสามารถมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆที่มันเลิศไหมคะ
การอัพไซส์เนี่ยจริงๆอย่างแรกเนี่ยเวลาเราจะประเมินก่อนนะครับอย่างแรกเราก็ต้องมาดูลักษณะของหน้าอกก่อนนะฮะว่าหนึ่งเนี่ยเนื้อมันบางไหมหรือมีภาวะแทรกซ้อนจากหน้าอกเก่าหรือเปล่าเช่นผิวเป็นคลื่นหรือหน้าอกสองข้างเนี่ยไม่เท่ากันหรือมีการเคลื่อนตำแหน่งของซิลิโคนที่มันมีความแตกต่างกันในส่วนโซหรือบางคนก็จะมีปัญหาเฉพาะเช่นเรียกว่าหน้าอกเต้นหรือกระดิกได้เรียกว่า
เฮ้ย
แอนิเมชันเวลาเราทำใต้กล้ามเนื้อเยอะบางคนหน้าอกเวลาออกแรงอะไรเงี้ยกระดิกได้ก่อนจะอัพไซส์เนี่ยเราก็ต้องมาประเมินกันก่อนว่าเออปัญหาที่เกิดขึ้นจากการทำศัลยกรรมครั้งที่แล้วเนี่ยมีอะไรบ้างจริงๆก็เบื้องต้นเนี่ยมันทำได้
เบื้องต้นทำได้
มีหลายเรื่องที่ต้องมาคุยกัน
แล้วเรื่องเทรนด์ล่ะคะสมัยนี้เนี่ยเขานิยมทำหน้าอกแบบประมาณไหนกันบ้าง
ปัจจุบันคนชอบหน้าอกธรรมชาติ
ค่ะ
แต่ธรรมชาติมันเป็นแบบมันอยู่ที่สัดส่วนตัวเองลักษณะการแต่งตัวตัวเองคือทำแล้วมันเข้ากับบุคลิกภาพของเขาเข้ากับไลฟ์สไตล์ของเขานี่คือเทรนด์ปัจจุบันแต่ที่สำคัญคือมันต้องสวยและดูธรรมชาติคือคนดูไม่ออก
จริงๆมันดีไหมคะกับการที่ทำแล้วคนดูไม่ออกว่าทำ
จริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ความมั่นใจบางคนเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกว่าอยากตะโกนขนาดนั้นในการทำหน้าอกผมเชื่อว่าจริงๆผู้หญิงที่ทำหน้าอกเนี่ยส่วนใหญ่ทำเพื่อตัวเองด้วยซ้ำทำเพื่อให้ตัวเองแต่งตัวง่ายทำให้ตัวเองดูมั่นใจเวลาแต่งตัวใส่เสื้อผ้าในหลายแบบเพราะฉะนั้นจริงๆเทรนด์หน้าอกเนี่ยมันจะล้อไปตามกับเทรนด์ของแฟชั่นซึ่งมันหลากหลายมากๆและแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเลย
อันนี้คือเป็นคำถามยอดฮิตมากๆที่พาวแบบเคยโดนถามมานะคะว่าสมมติว่าปีหน้าอย่างเงี้ยพาวมี plan จะมีน้องแล้วแบบตอนนี้คือทำหน้าอกไปแล้วแล้วมันจะแบบมีปัญหาอะไรไหมคะหลังจากที่เราคลอดน้องออกมาแล้ว
ซึ่งอันนี้ตอบยากตอบเหตุผลที่ตอบยากคือว่าอะไรหนึ่งก็คือที่บอกว่าปีหน้าจะมีลูกได้ก็ไม่รู้มีได้จริงๆหรือเปล่า
ค่ะ
อย่างที่สองก็คือว่าระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยถ้าเกิดมันมีการน้ำหนักที่เปลี่ยนแปลงเยอะเช่นน้ำหนักขึ้นเยอะเกิน
ขึ้นเป็นสิบโลเลย
ยี่สิบโล
ค่ะ
บางคนถึงสามสิบโลแน่นอนสัดส่วนเป็นหลายอย่างก็เพิ่มตาม
อืม ขยายใช่ไหม
ขยายตาม
ทีนี้พอขยายปั๊บมันก็จะห้อยใช่ไหมคะ
ก็มีโอกาสพอน้ำหนักกลับมาเท่าเดิมนะครับเช่นตั้งครรภ์น้ำหนักเพิ่มสามสิบโลสุดท้ายพอทุกอย่างสดกลับมาอีก
อ่า กลับมาเหมือนเดิมแล้วน้ำนมหมดแล้วทีนี้ก็คือขยายไปแล้ว
ใช่ผิวก็จะเสียสภาพ
อ่าก็แนะนำว่ามาปรึกษาตอนนั้นแล้วก็ทำใหม่ได้อยู่ดี
ได้อยู่ดีครับสุดท้ายเวลาเจอคำถามนี้เข้ามาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออวันนี้อยากสวย
ต้องอยากสวยอยู่แล้วค่ะผู้หญิงคือต้องสวยค่ะสวยให้ตัวเองภูมิใจไม่ต้องไปสนสามีนะสามีไม่มองไม่เป็นไรคนอื่นมองก็ได้ <laughs> โอเคคุณหมอพาวแอบเห็นว่าคุณหมอเนี่ยทำแผลเล็กจริงๆคือมีเทคนิคหรือว่ามันเป็นยังไงอะคะเพราะว่าของพาวมันแอบยาวอะเพราะว่าพาวทำสมัยเจ็ดปีที่แล้วอะไรเงี้ยคือแผลประมาณแบบขนาดเนี้ยทุกคนแต่คุณหมออะพาวเห็นแบบแผลแค่นี้จริงๆแบบหนึ่งเซนสองเซนได้ไหมคะ
ก็ประมาณประมาณถ้าเล็กๆจริงๆก็ประมาณเซนครึ่ง
ทำไมถึงสามารถทำได้คะ
จริงๆการจะทำแผลเล็กได้เนี่ยอย่างที่หนึ่งเราต้องเปิดแผลเล็กก่อนนะฮะไม่ใช่ว่าเราเปิดแผลใหญ่แล้วมาทำให้เล็กไม่ได้
อืม
นะฮะอย่างที่สองคือศัลยแพทย์ที่ทำต้องมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของกายวิภาคของหน้าอกมีความสามารถในการหยุดเลือดหรือการผ่าตัดเลาะตำแหน่งซิลิโคนที่ค่อนข้างแม่นยำพอสมควร
อ่า อืม
อย่างที่สามก็คือต้องมีเทคโนโลยีเช่นการใส่ซิลิโคนเข้าไปในแผลเล็กๆเนี่ย
ใช่พาสงสัยว่าถ้าแผลเล็กขนาดเนี้ยเราสามารถใส่ซิลิโคนที่ค่อนข้างใหญ่ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ไม่เจ็บเลยเหรอ
บางคนก็กังวลมันจะไม่แตกหรอมันไม่เจ็บหรอจริงๆเราอย่าไปฝืนมันมากบางคนมันก็อยู่ที่เนื้อคนไข้ด้วยบางคนที่เป็นผิวค่อนข้างตึงมากแบบบางที
ค่ะ อืม
แอล จี บี ที ก็อยากมาทำ
ค่ะ
ผิวค่อนข้างตึงแข็งมากเนี่ยเราก็คงไม่ได้สามารถเปิดเล็กได้มากบางคนทำซิลิโคนใหญ่มากหรือทรงพุ่งมากเนี่ยแน่นอนเราไม่สามารถเปิดแผลเล็ก ตรงนั้นได้แต่โดยรวมแผลเฉลี่ยก็ต่ำกว่าสองเซนครึ่ง
มันปังนะคุณหมอเชี่ยวชาญมากจริงๆเพราะว่าอยู่กับวงการทำหน้าอกนี่ประมาณกี่ปีแล้วคะ
ประมาณสี่ถึงห้าปี
คุณพระนะคะเพราะฉะนั้นต้องมาปรึกษาคุณหมอมูลจริงๆนะสำหรับใครที่อยากมีแผลเล็กขนาดสิบมิลคุณหมอก็คืออยู่ที่ THEKLINIQUE ใช่ไหมคะ
ครับก็อยู่ที่ที่นี่ที่เดียวนะ
ทีนี้มาเรื่องของซิลิโคนบ้างค่ะคุณหมออันนี้บอกเลยนะทุกคนว่า หกเจ็ด ปีที่แล้วพาก็ทำของ Mentor แต่ตอนนั้นอะคือเป็นผิวทราย
ครับ
ก็ทำมาพาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเพราะว่าหลายคนก็คือกังวลว่าทำหน้าอกแล้วเนี่ยมันจะเห็นเป็นบล็อกไหมเป็นขอบเป็นริ้วไหมจับไปแล้วมันจะแปลกมันจะธรรมชาติไหมตอนนี้เรามีนวัตกรรมไปถึงไหนแล้วคะ
ครับ ตัวใหม่ล่าสุดของเขาที่เข้าประเทศไทยเนี่ยมันก็เป็นชื่อว่ารุ่นของ Mentor Ultimate
มีตัวอย่างไหมคะ อยากลองจับดู โอ้เสกมาเลย อันนี้นะคะก็คือเป็น Mentor Ultimate ที่คุณหมอพูดถึงนะคะ อุ้ยกล่องดู luxu มากเลยอ่ะเธอ อุ้ยฉันเป็นคนแรกๆที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ซิลิโคน Mentor เอาจริงๆตอนสมัยนั้นนะคะก็เด็กอะไม่ค่อยได้รู้เรื่องเท่าไหร่อะไรนะ แต่คุณหมอเป็นคนแนะนำว่าให้ทำแบบซิลิโคนนี้ Mentor นะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่อันนี้เป็นรุ่นใหม่มีความพิเศษยังไงล่ะคะ
ความพิเศษที่สุดของมันก็คือว่าเนี่ยวางแล้วเราไม่ค่อยเห็นริ้วเห็นขอบ
อุ้ยทุกคนนิ่มมากเลย
ข้อดีของมันเนี่ยคือตัวเจลที่มันมีปริมาณแค่น้อยมันจะดูนิ่มนิ่มมากหรือแต่ข้อเสียคือมันอาจจะเกิดริ้วได้
ค่ะ
พอเรา fill เจลเต็มๆเนี่ยแน่นอนไม่เกิดริ้วแต่จะแข็งขึ้น
อ่าฮะ
Ultimate มันมีการปรับหนึ่งก็คือการปรับตรงผิวของมันให้มีความยืดหยุ่นหรือเหนียวมากขึ้นแต่ยังคงเป็นลักษณะของผิวเรียบที่เป็น
ฮะ
characteristic ของซิลิโคน Mentor อยู่คือเจลของ Mentor เนี่ยมันค่อนข้างมีความเขาเรียกว่านิ่มนุ่มมันกระเพื่อมได้
กระเพื่อมได้ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าใส่ไปเต้นอะไรอย่างงี้ สมมุติว่าทำอันนี้แล้วฉันใส่เสื้อกล้ามไปเต้นออกกำลังกาย มันก็จะมีความกระเพื่อมแบบธรรมชาติได้
ข้อดีของมันเนี่ยคือพอมันเนื่องจากมันเป็นผิวเรียบแล้วมันร่างกายคนเนี่ยมันจะขยับได้พอสมควรมันจะไม่ได้เกาะติดกับเนื้อเยื่อมากเวลาเราขยับร่างกายแล้วเจลมันมีความกระเพื่อมได้มันอาจจะดูละมุนและดูธรรมชาติซึ่งเป็นข้อดีของของเขานะครับของตัว
ค่ะ
Mentor Ultimate
โอ้แต่มันนิ่มจริงนะทุกคนดูนะเวลาวางปั๊บมันก็คือมันคล้อยตามแรงโน้มถ่วงของโลกเลยนะคะ มันจะไม่ตั้งแบบว่าเป็นบล็อกใช่ไหมคะคุณหมอ
ก็ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่เทคนิคแพทย์ด้วย ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ซิลิโคนด้วยอันนี้
ค่ะ
นี่ต้องพูดตรงๆว่าจริงๆการทำศัลยกรรมเนี่ยมันมีปัจจัยหลักๆตั้งแต่ตัวคนไข้เองนะคนไข้เองตัว material คือตัวของซิลิโคนที่ใช้แล้วก็คือความเชี่ยวชาญของหมอผ่าตัดด้วยนี่มันต้อง
ทุกอย่าง
อย่างนะครับ
แล้วเรื่องผังผืดล่ะคะ พอดีได้ยินมาว่ามันถ้าทำไปนานๆอะไรเงี้ยอาจจะทำให้เกิดผังผืดได้ มันต้องไปใช้เครื่องอะไรสลายอะไรยังไงไหมคะ ถ้าใช้รุ่นนี้
ผังผืดมันมีหลายปัจจัย คือผังผืดคืออะไร ผังผืดก็คือแผลเป็นนั่นแหละที่ร่างกายพยายามจะหดรั้งหรือหดรัดเอาสิ่งแปลกปลอมออก ซิลิโคนเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันค่อนข้างจะไม่ทำให้ร่างกายเกิดผังผืดเยอะมาก
อืม
แต่แน่นอนมันเป็นสิ่งแปลกปลอมครับ
ค่ะ
ทุกอย่างที่ใส่เข้าไปในร่างกายจะถึงผังผืดตัดเสมอนะ แต่ผังผืดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันควรเป็นผังผืดที่มีคุณภาพดี ไม่หนาเกินไป
อือฮึ
อันนี้อันนี้คือ keyword
แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าเขาจะเป็นคุณภาพดีหรือไม่ดี
หนึ่งคือผลิตภัณฑ์ในปัจจุบันเนี่ยผังผืดที่เกิดขึ้นจากซิลิโคนโดยเฉพาะรุ่นใหม่ๆต่างๆเนี่ยมันน้อยมากอยู่แล้วครับ มันคงมีบ้างแต่มันน้อยมาก ตัวปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกิดผังผืดคือสำหรับผมนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคการผ่าตัด เช่นระหว่างการผ่าตัดเนี่ยมีเลือดออกเยอะไหม หรือว่าใส่สายระบายหรือเปล่า ถ้าเกิดผ่าตัดแล้วระหว่างผ่าตัดเลือดออกค่อนข้างเยอะ
อืม
เราก็อาจจะเกิดผังผืดได้เยอะ
อ๋อ
หรือการวางตำแหน่งซิลิโคนที่อาจจะใหญ่เกินสัดส่วนหรือใหญ่เกินเนื้อเยื่อตัวเองเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสุดท้ายร่างกายคนเราก็จะมีความสามารถในการรับซิลิโคนหรือรับพวกนี้ได้ไม่เท่ากันอยู่ที่ความหนาของผิวอยู่ที่ความหนาของเนื้อหน้าอกกล้ามเนื้อ
อือฮึ แล้วอันนี้มีโอกาสเกิดรั่วบ้างไหมคะ
รั่วนี่เป็นจริงๆพูดยากก็ถามว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในร่างกายของเราพออยู่ไปแล้วมันอยู่ที่ activity เราด้วย
ค่ะ ได้ยินว่าเขาเขาได้เป็น ยู เอส เอฟ ดี เอ
ใช่ครับ
ซึ่งมันมันปลอดภัยที่สุดใช่ไหมคะ เรียกว่ายังไง
ว่ามีมาตรฐานแล้วครับเวลาเราจะได้อย.จากประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโซนยุโรปเองโซนญี่ปุ่นหรือโซนอเมริกาเองเนี่ยการได้มาตรฐานในประเทศเขาเนี่ยจะมีกฎเกณฑ์ที่ค่อนข้างชัดเจนและมันมันได้รับการพิสูจน์มาระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะครับการที่ข้อดีของ Mentor เนี่ยจุดแข็งเขาคือการที่เป็น Mentor เขาได้ ยู เอส เอฟ ดี เอ ด้วยแล้วก็ใช่ครับ
เห็นบอกว่าเขามีการสุ่มตรวจด้วย
จริงๆมันเป็นมาตรฐาน ทั่วโลกเลยครับที่จะมีการสุ่มตรวจของ เอฟ ดี เอ คืออย.จริงๆบ้านเราเองก็มีการสุ่มตรวจคลินิก
อืม ถ้าสมมุติว่าคลินิกไหนคือเข้าไปแล้วไม่ได้อย.ให้เห็นแล้วก็
ใช่ครับก็ไม่ได้มาตรฐานก็อาจจะมีเรื่องมีราวโดนสั่งปิดซะ
อ๋อ อันนี้คือได้มาจากอเมริกาเลย ทุกคนจะได้ของแท้ไปแน่นอน สามารถลงทะเบียนได้เพื่อความอุ่นใจ คำถามนี้นะคะ จะเป็นคำถามประกอบการตัดสินใจของผู้ชมทางบ้านเยอะมากๆว่า คุณหมอคะ
ครับ
หนูควรจะทำเปิดแผลตรงจุดไหนดีคะ
จริงๆอยู่ที่ลักษณะการแต่งตัวการใช้ชีวิตมากกว่าว่าแน่นอนเราทำเราไม่เราอยากให้แผลมันเนียนสุดสั้นสุดถึงมองไม่เห็นที่สุดหรือตำแหน่งที่ซ่อนเล็กที่สุดหรือดีสุดคือแม้แต่คนใกล้ตัวเราก็ไม่รู้อันนี้คือ
อืม
perfect สุดถูกถูกไหม
โอ้
หมอก็จะทำแบบนั้นเหมือนกัน
อืม
นั่นคือเหตุผลที่หมอพยายามทำแผลเล็กจิ๋วทั้งหมดนะครับ
คุณหมออยากทำแผลตรงไหนคะ ที่คุณหมอถนัดเลย ถ้ามาทำกับคุณหมอมุนปั๊บตรงเนี้ยแหละ คุณหมอถนัดที่สุด
ผมอะรู้สึกว่าชอบแผลใต้ราวนมสุดเหตุผลเพราะว่าผมเห็นทุกโครงสร้างของมันไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อเนื้อหน้าอกหรือเส้นเลือดต่างๆเนี่ยมันสามารถจัดการมันได้
อืม เปิดแผลปั๊บก็คือเห็น ทุกคนคิดภาพนะ สมมติว่าทำที่จักแร้ปั๊บมันต้องผ่านอะไรหลายอย่างมากกว่าจะไปถึงอะ แล้วพอทำที่จักแร้แล้วต้องบอกว่าเจ็บมากตอนนั้น แต่ไม่รู้ว่าสมัยนี้จะเจ็บขนาดนั้นไหม
ก็ยังมีความเจ็บอยู่บ้าง
ค่ะ
มีเหตุผลโดยเชิงเทคนิคก็คือตัวรักแร้นี่มันเป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อในการขยับแขน
ค่ะ
ทั้งหมดและร่วมกันแหละ
จะลุกจะนั่งก็คือทรมานมาก
เวลาทำช่วงแรกก็อาจจะมีความเจ็บปวดมากกว่าแผลใต้ราวนมถ้าถ้าเทียบกันโดยตรง
อืม
แต่อีกข้อเสียหนึ่งก็คือว่าในคนไข้ที่อกแอ่นหรืออกไก่แล้วปัจจุบันเนี่ยเทรนด์หน้าอกคือต้องชิดไว้ก่อนนะ
ใช่ คนไทยชอบอกชิดนะเธอ
เพราะฉะนั้นการทำแผลรักแร้เนี่ยสำหรับผมเองเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดในบางอก
ในบางคน
ในบางคน
แล้วแต่สรีระใช่ไหมคะ
ที่สรีระแบบนี้ทำไปได้หรือไม่แนะนำไปทำเพราะปัจจุบันเนี่ยคนถ้าเกิดเป็นคนต่างชาติที่คนจีนเนี่ยเข้ามาถึงเขาก็อยากได้แผลที่อยู่รักแร้
อืม อืม
แต่ว่าในบางคนเนี่ยก็ต้องพูดตรงๆว่าถ้าทำทำแผลรักแร้เนี่ยมีโอกาสที่อกอยู่ห่าง
อ๋อ ก็ต้องเหมาะสำหรับคนที่ค่อนข้างมีเนื้อหน้าอกมาบ้างงั้นถ้าใครที่อยากจะทำตรงจักแร้แต่อีกนิดนึงค่ะ เรื่องความรู้สึก เพราะว่าหลายคนกังวลว่าอุ๊ยทำไปแล้วว่ามันไม่มีความรู้สึกเลยค่ะคุณหมอ มันยังมีโอกาสที่จะเกิดแบบนั้นอยู่บ้างไหมคะ
ถ้าถามส่วนตัวเองโดยเทคนิคผมไม่มีเคสไหนเลยที่ไม่มีความรู้สึก
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็เลยเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของเทคนิคการผ่าตัดมากกว่าว่าเราไปรบกวนเส้นประสาทหรือเปล่าการทำหน้าอกในสมัยก่อนเนี่ยที่เราเป็นเทคนิคเรียกว่า close หรือเรา blind blind ก็คือว่าเราใช้อุปกรณ์บางอย่างไปสร้างโพรงของหน้าอกโดยที่เรามองไม่เห็น
อืม ค่ะ
อ่ามันอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือการช้ำของเส้นประสาทโดยที่เรามองไม่เห็นแต่ปัจจุบันเนี่ยการผ่าตัดเราเรียกว่า under vision ทั้งหมด
Under vision หมายความว่าใต้กล้ามเนื้อหรือว่าอะไรคะ
หรือคุณหมอเห็นไม่เห็น
แพทย์ แพทย์เห็นทุกจุด
อ๋อ
แพทย์เห็นทุกจุดในระหว่างการผ่าตัดเราเรียกว่า
โอเค
under vision ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดรักแร้แบบสองปล้องก็คือเพื่อให้เกิดสิ่งที่ว่า under vision คือเราสามารถควบคุมหรือ control ทุกอย่างได้แล้วครับ
อืม เพราะฉะนั้นก็หายห่วง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องทำแล้วก็ปรึกษากับคุณหมอที่เชี่ยวชาญจริงๆ เธออย่าไปหาหมอเถื่อนทำเด้อ มันจะไม่มีใครรับประกันความอันตรายต่อชีวิตเธอเด้อ โอเคไหม แต่วันนี้เราก็คือได้ครบทุกอย่าง เขาเชื่อว่าค่อนข้างครบมากเลยจริงๆนะคะ ถ้าใครอยากจะปรึกษาเพิ่มเติมนะคะ มาหาคุณหมอมุนได้ เราจะได้มีหน้าอกสวยไปกับ Mentor Ultimate
ครับ
นะคะ แล้วก็เมื่อกี้พาวเห็นเลย คุณไข้คุณหมอก็คือผ่าตัดเมื่อเช้า ตอนนี้เดินได้แล้ว ลุกเดินเองกลับบ้านได้แล้ว เพราะฉะนั้นความเจ็บมันน้อยลงกว่าเมื่อก่อนมากๆนะคะ ถ้าใครอยากสวยผู้หญิงต้องสวยชาตินี้สวยเลย สวยให้ตัวเองดู สวยแบบเฉิดฉายได้เลยนะคะ มาปรึกษาคุณหมอมุนได้นะคะ ที่ THEKLINIQUE ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ปีใหม่นี้นะคะ ขออวยพรก่อนเลย ขอให้พี่ๆแม่ๆพบเจอกับสิ่งที่ดีๆนะคะกัลยาณมิตรที่ดี ได้เลื่อนขั้นการทำงาน ผู้ใหญ่ให้ความรักเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชู ไม่เจ็บไม่จนนอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนนะคะ แล้วก็ขอให้เกิดไอเดียใหม่ๆ มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มีการมีงานที่มั่นคงนะคะ ขอให้เป็นปีที่ปังๆของพี่ๆแม่ๆและใครอยากจะมีน้องแบบพาก็ขอให้น้องมาในปีมังกรทองด้วย